สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็แม่ค้าพามาชมค่ะ รถที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นคู่แฝดด้วยกันทั้งหมด 4 คันนะคะ นี่ค่ะคันนี้เลยเนาะ เป็น Hino Mega JO5D นะคะ ทั้งหมด 4 คันนะคะ สีเดียวกันทั้งหมดเลยเนาะแต่ว่าคันนี้นะคะ ติดจองไปเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณลูกค้าจาก จังหวัด นครพนมมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วงวันหยุดเข้าพรรษาเมื่อกี้นะคะ มาจับจองไปเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ช่างก็เอาเข้านะคะย่นช่วงล้อเพื่อที่จะไปขึ้นกระบะให้นะคะเรียบร้อยเนาะแล้วก็คันนี้นะคะล็อตก่อนที่มาค่ะมาคู่กับ Isuzu Robocop นะคะ หัวตอนเดียว <coughs> ที่ชุดแต่งมาเต็มเลยเนาะคันนี้เป็น 7E นะคะ คันนี้ก็พร้อมขึ้นเป็น โม่ปูนเนาะ ก็เหมือนที่แม่ค้าบอกเลย ลูกค้าสนใจสเปคไหนสามารถแจ้งทางอู่ได้เลย เรายินดีจัดให้ทุกสเปคที่ท่านต้องการนะคะอย่างโม่ปูนเราก็ทำนะคะ หรือจะเป็นรถล่องกระบะพื้นเรียบที่เราส่งมอบให้กับลูกค้าไปเมื่อวันหยุดเข้าพรรษาเมื่อกี้นะคะ เราก็ทำเนาะหรือจะเป็นกระบะดำดินนะคะดำเกษตรเราจัดให้ทุกสเปคเลยค่ะ นี่ค่ะตรง ที่เป็นซับเดิมนะคะ ที่ช่างเลาะออกเนาะอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะคะ มันจะเป็นแดงๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าในซับเนาะนี่ค่ะซับเดิมที่เราเลาะออกมา เพื่อที่จะเปลี่ยนให้ใหม่เป็น 6 มิลนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ 6 มิลแล้วก็จะขัดเก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะ ดูคัสซีเดิมนะคะ นี่เดิมๆมาเลยจากญี่ปุ่น ก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงล้อก็ขึ้นอยู่กับสเปคกระบะของลูกค้าสั่งจองนะคะ เราก็จะย่นขยับเข้ามานะคะ ตามสเปคกระบะเลยเนาะ เราคัดสรรนะคะ รถหัวลากคัสซีเข้ามาแม่ค้าบอกเลยสวยทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพของหัวเก๋ง เครื่องยนต์ หรือว่าคัสซีนะคะลูกค้ามาเลือกมาชม จับจองได้ตามคันไหนที่ลูกค้าสนใจเลยนะคะสวยเหมือนกันนะคะทั้ง 4 คันเนาะเดี๋ยวจะพาไปชมคันนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยว ลูกค้าจะบอกเอ้าลูกค้าจองแล้วทำไมแม่ค้าต้องมารีวิวให้ชมนะคะแม่ค้าให้ดูเลยเนาะรถทุกคันนะคะที่เอาเข้ามาสวยเหมือนกันทุกคัน เพราะว่ารถนี้เป็นรถแฝดนะคะ สีทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยทั้ง 4 คันนะคะ เป็นเหมือนกันเป็นคู่แฝดมาเลยนะคะ 4 คันเนาะแต่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้า สวยถูกใจหรือว่าชอบคันไหนเป็นพิเศษก็สามารถเลือกได้นะคะ เลือกได้ตามชอบเลยนี่ค่ะเห็นไหมคะ หัวสีเดียวกันหมดเลย ชุดแต่งไม่มีมานะคะสำหรับ JO5D ไม่มีมาเนาะความยาวคัสซีเท่ากันเลยนะคะ ก็ น่าจะประมาณ 6 เมตร นิดๆได้นะคะ นี่ก็เป็นคัสซีเรียวปลาย แต่ไม่มีผลกับการใช้งานแน่นอน อันนี้ก็สภาพเดิมๆนะคะ ที่มาจากญี่ปุ่นเนาะเราไม่ได้ล้างทำความสะอาดหรือเก็บรายละเอียดใด ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสนิมด้านบนนะคะเล็กน้อยตามปกติทั่วไปของรถเก่าญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะ เรามาขัดออกเนาะปั้นออก ก่อนที่จะวางตัวแบนตัดรองคัสซีเข้าไปนะคะ ช่างเขาก็จะทาสีให้ก่อนเหมือนที่แม่ค้าเคยรีวิวให้ชมนะคะ หลาย ๆ คลิปเนาะสำหรับ FC ที่ติดตามทุกผลงานจากทางอู่ของเราก็จะรู้เลยนะคะ งานแต่ละขั้นตอนที่เราทำให้ลูกค้านะคะละเอียดแล้วก็ใส่ใจทุกขั้นตอนเลยเนี่ยค่ะ หัวเดิมก็จะแบบนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่ามองหา JO5D นะคะ หัวตอนเดียวก็จะเป็นเครื่อง 4 สูบ 175 แรงม้าเทอร์โบความเร็ว ก็แวะมาชมคันจริงมาทดลองขับมาเลือกได้เลยนะคะ แม่ค้าจะทยอยรีวิวให้ชมทีละคันเนาะ ก็ขอเป็นคลิปละคันแล้วกันนะคะ ลูกค้าจะได้ชมแบบจุใจจะได้ดูรายละเอียดของแต่ละคันนะคะเผื่อลูกค้าที่อยู่ไกลไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือภาคใต้นะคะ หรือภาคกลางนะคะ หรือท่านที่ไม่สะดวกมาชมคันจริงเนาะอยากดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมของรถแต่ละคันนะคะว่าเป็นแบบไหน ก็สามารถรับชมผ่านคลิปได้เลย หรือจะโทรเข้ามา 086-329-7855 อีกหนึ่งเบอร์ 098-162-8084 นะคะ อันนี้เบอร์แม่ค้าเองเนาะสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลย ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อผ่านธกส นะคะ หรือจะตัดสดเราก็ยินดีมีพร้อมบริการครบวงจร แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ นี่ภายในคอนโซลก็จะประมาณนี้นะคะนี่แต่ว่าก่อนออกทุกคันเราก็จะถอดพวกอะไรทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคา ตัวเบาะหุ้มให้นะคะ พวกพื้นทุกอย่างช่างเขาก็จะถอดออกมาเพื่อทำความสะอาดนะคะ ซักล้างขจัดคราบทุกจุดเลยที่เปื้อนมานะคะ จากญี่ปุ่นเนาะเราก็มาล้างขัดให้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ลูกค้าที่ติดตามก็จะเห็นเลยว่าแต่ละคลิปที่เราส่งมอบให้กับลูกค้าเนาะว่าสวยงามแตกต่างจากรถที่มาลงนะคะ ขนาดไหนเนาะเพราะว่าเหมือนที่แม่ค้าบอกเราใส่ใจดูแลให้ทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดของตัวรถเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานย่นช่วงล้องานขึ้นกระบะดำทำสีทุกอย่างเลยนะคะ ครบจบในอู่ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรารับประกันนะคะ แล้วก็ลูกค้าเชื่อมั่นมั่นใจในคุณภาพแล้วก็ฝีมือนะคะ จากทางอู่ของเราได้เลย เราดูแลเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ ครบจบงานดีคุณภาพมาตรฐานแน่นอนนี่ค่ะ เรามีช่างครบทุกแผนกเลย ราคาเบาๆ น่ารักนะคะสำหรับรุ่นนี้ JO5D เนาะท่านใดที่สนใจนะคะ หรืออยากทำเป็นกระบะดั้มเกษตร ก็สามารถแวะมาชมได้เลยนะคะ แวะมาชมได้เลยมาจับจองมาพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยราคาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงแน่นอน ใต้หัวเก๋งนะคะนี่แผ่นกันความร้อนก็มีชำรุดมาเล็กน้อยค่ะ แต่ไม่มีผุนะคะ ดูสภาพโดยรวมได้เลย สวยงามเนาะ เครื่องยนต์นะคะ4 สูบ 175 แรงม้าเทอร์โบความเร็ว นี่เลยค่ะ เดิมๆมาเลย ก่อนออกทุกคันเนาะเราก็จะ remap กล่องให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทุกจุดเลย ดูแลให้นะคะ พร้อมลูกค้ารับรถไปก็คือใช้งานได้เลย ไปลุยงานได้เลยนะคะ ติดขัดตรงไหนไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าเกียร์ทางอู่ของเราดูแลให้นะคะ รับประกัน 3 เดือนนะคะ อันนี้แม่ค้าแจ้งชัดเจนทุกคลิปเลยเนาะอู่ของเรานะคะ ลูกค้าซื้อรถไปใช้งานสบายใจกินอิ่มนอนหลับแน่นอน ดูแลให้ บอกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์หรือว่ารับประกันเรื่องทะเบียนเล่มนะคะ อุ่นใจเนาะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่มีท่อพักมาเนาะเสียงก็เลยอาจจะดูแบบ แสบๆหู นิดนึงนะคะนี่ไม่มีท่อพักมา ท่านใดที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่ อยากรับไปดูแลนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยกันก่อนได้เลยเนาะราคานะคะตามสเปคที่ลูกค้าต้องการใช้งานเลยกระบะดำดินก็ราคาเบาๆเริ่มต้นตั้งแต่ 700,000 ถ้วนนะคะ หรือถ้าจะเป็นดัมเกษตรราคาก็ขยับขึ้นไปตามสเปคเลยนะคะ หรือจะเป็นรถล่องพื้นเรียบก็ราคาเบาๆนะคะ 600,000 ปลายๆเนาะไม่มีดัมนะคะ ก็ราคาขึ้นอยู่ตามสเปคเลยแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยยินดีมากๆนะคะ หรือจะแวะมาทดลองขับ มาชมคันจริง มาเลือกนะคะ อีก 2 คันเนาะได้เลยนะคะ เพราะว่ายังว่างอีก 3 คันนะคะ คันหนึ่งก็ติดจองไปแล้วเนาะหรือจะแวะมาชมรถที่พร้อมใช้งานขับกลับไปได้เลย เราก็มีให้เลือกนะคะ เยอะแยะมากมายหลากหลายรุ่นเนาะมาได้เลยนะคะพิกัดอูอยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ อู่เราเปิดตลอดเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้าคันต่อไปนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ